ครับ สวัสดีนะครับที่ ข้าราชการบำนาญนะครับ ของอำเภอทับทันนะครับที่ในส่วนของ ผู้บริหารที่เกษียณไปนะครับแล้วก็ข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการไป สองสามปีที่แล้วนะครับนะวันนี้ ผมในฐานะที่เป็น ประชาสัมพันธ์นะครับของสมาคมครูผู้บริหารและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอทับทันนะครับแล้วก็เป็นคณะกรรมการ ของกลุ่มโรงเรียนอุดมศึกษานะครับก็ ถือโอกาสนี้นะครับจะได้แจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการ จัดงาน แสดงมุทิตาจิตให้กับข้าราชการครูและผู้บริหารนะครับที่ จะเกษียณอายุราชการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้นะครับวันนี้ก็วันที่ หก นะครับกันยายนแล้วนะครับนะฮะ ก็เป็นเดือนแห่งการจัดงานมุทิตาจิตนะครับ ครั้งแรกนั้นผมก็จะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวนะครับพี่ๆผู้บริหารแล้วก็ ข้าราชการครูที่เป็นข้าราชการบำนาญของอำเภอทับทันของเรานะครับให้ได้รับทราบทั่วถึงกันเพื่อจะได้มาแสดงความรักความผูกพัน นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจนะครับกับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้นะครับซึ่ง วันนี้จริงๆแล้วผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ทางไลน์นะครับแต่ว่ามันต้องพิมพ์เยอะรายละเอียดมันเยอะนะครับก็เลยอัดคลิปวิดีโอ เพื่อ พูดจาปราศัยกันดีกว่านะครับนะเพื่อจะได้ เข้าใจอย่างละเอียดลึกซึ้งนะครับแล้วก็ มีข้อสอบถามใดๆก็จะได้ติดต่อกันมานะครับครับวันนี้ก็ แจ้งให้ทราบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมีข้าราชการครูของอำเภอทับทันนะครับทั้งในส่วนของผู้บริหาร แล้วก็ข้าราชการครูทั้งระดับมัธยมนะครับแล้วก็ระดับประถม นะเกษียณอายุราชการทั้งหมด สิบเอ็ด ท่านนะครับนะ คนที่หนึ่งก็คือท่านรองไพบูลย์บรนัยพินิจนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทับรองผู้อำนวยการโรงเรียนทับทันอนุสรณ์ นะครับคุณครูประกายรัตน์สมนนเหล็กนะครับครูโรงเรียนทับทันอนุสรณ์คุณครูสุกัญญาโสสัจจาครูโรงเรียนทับทันอนุสรณ์นะครับ อันนี้สามรายนะครับของ โรงเรียนทับทันอนุสรณ์นะครับส่วนของโรงเรียนตลุกดูวิทยาคมนั้นมีหนึ่งท่านนะครับก็คือคุณครูวิโรจน์วันจันทร์นะครับนะก็คงรู้จักกันดีนะครับ และในส่วนของประถมเรานะครับปัจจุบันนี้นะครับก็กลุ่มโรงเรียนเราไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนะ เนื่องจากเมื่อก่อนนี้ เราเป็นกลุ่มโรงเรียนทับทันหนึ่งทับทันสองทับทันสาม แต่ปัจจุบันนี้กลุ่มโรงเรียนทับทันหนึ่งนะครับรวมกับ กลุ่มโรงเรียนทับทันสองนะครับรวมแล้วมีทั้งหมดเก้าโรงเรียนด้วยกันเปลี่ยนชื่อ เป็นกลุ่มอุดมศึกษานะครับแล้วก็กลุ่มทับทันสามเดิมนั้นก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มเสมาประสิทธิ์นะครับ ก็เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะครับซึ่งทับทันเราก็มีอยู่เพียงสองกลุ่มเท่านั้นในปีนี้ในส่วนของประถมเรานะครับมีการ เกษียณอายุราชการนะครับทั้งหมดแปดท่านด้วยกันนะครับที่อยู่บนด้านหลังนะครับท่านอาจจะเห็นไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่อให้ท่านฟังนะครับ คนแรกก็คือคุณครูเกศรนวลดอกไม้นะครับโรงเรียนอนุบาลทับทัน คุณครู วรรณภาเปรมจิตนะครับโรงเรียนอนุบาลทับทัน คุณครู ยุพาพรสมัครเขตการนะครับโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อนะครับคุณครูสมหมายคำดีเพ็งโรงเรียนบ้านคอดยาง คุณครู เจียมรัตน์บุญพันธ์นะครับโรงเรียนบ้านหนองยาปล่อง นะครับอันนี้เป็นกลุ่มอุดมศึกษานะครับนะฮะแล้วก็กลุ่มเสมาประสิทธิ์นะครับคือทับทันสามเดิมนะครับก็มีคุณครูรัชนีคล้ายอ้นนะครับคุณครูโรงเรียนบ้านวังเตย แล้วก็คนสุดท้ายครับคนที่สิบเอ็ดคุณครูเวชเขตกำนันครับ ปัจจุบันรักษาการอยู่โรงเรียนบ้านหนองไผ่นะครับนะ ก็รวมแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดท่านนะครับในส่วนการจัดงานนั้นนะครับแต่ละโรงเรียนก็มีกำหนดการจัดงานภายในกันนะครับที่ทราบมานะครับก็คือ โรงเรียน ในส่วนของมัธยมนั้นนะครับโรงเรียน มดแดงนะครับหรือทับทันอนุสรณ์ก็จะจัดวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนะครับนะ แล้วก็ตลุกดูวิทยาคมก็จัดวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนกันนะครับนะฮะใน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 ภาคกลางวันนะครับ เป็นงานแสดงมุทิตาจิตภายในโรงเรียนเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นศิษย์เก่าเป็นผู้ปกครองเป็นคณะครูบุคลากรนะครับภายใน นะครับ โรงเรียนบ้านบางเตยกับโรงเรียนบ้านหนองไผ่นะครับก็จะจัดวันที่ยี่สิบสอง นะครับโรงเรียนอนุบาลทับทันกับโรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้อนะครับก็จะจัดวันที่สามสิบกันยายน นะครับ ส่วนโรงเรียนบ้านทอดยางกับโรงเรียนบ้านหนองยาปล่องนั้นยังไม่ทราบกำหนดการนะครับตอนที่คณะกรรมการประชุมสมาคมกันนะครับนะก็ วันนี้ผมมาชี้แจงในส่วนของ ที่สมาคมจะจัดนะครับแล้วก็กลุ่มโรงเรียนจะจัดนะครับนะเพื่อให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับลำดับแรกก็คือในเรื่องของของกลุ่มก่อนนะครับ กลุ่มนี้นะครับกลุ่มอุดมศึกษากับกลุ่มเสมาประสิทธิ์นะครับก็จะ จัดงานแสดงมุทิตาจิตให้กับข้าราชการครู แปดท่านนะครับของกลุ่มโรงเรียนนะครับทีนี้ในส่วน ของกลุ่มโรงเรียนอุดมเดิมเนี่ยนะครับหรือทับทันหนึ่งเดิมเนี่ยก็มีการจัด การไปทัศนศึกษาไปสังสรรค์ไปแสดงความยินดีไปมุทิตาจิตกันข้างนอกนะครับที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมาไปกันที่ต่างจังหวัดไปสนุกสนานไปแสดงมุทิตาจิตกันนะครับนะแต่เมื่อสองปีที่แล้วสถานการณ์โควิดก็ไม่ได้ไปกันนะครับก็จัดกันเป็นการภายในนะครับ ส่วนปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ คณะกรรมการกลุ่มก็มีมติว่าไม่จัดไป ยังต่างจังหวัดเหมือนที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่า บุคลากรทั้งผู้บริหารแล้วก็ ข้าราชการครูก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับแล้วก็พี่ๆก็เกษียณกันไปเยอะก็เหลือแต่น้องๆใหม่ๆนะครับคุณครูเก่าๆก็อยู่ ไม่กี่คนนะครับก็เลย ลงมติกันว่าเป็นการจัดในพื้นที่นะครับเป็นการจัดในพื้นที่สำหรับกลุ่ม อุดมศึกษาเราก็จะจัดในวันที่สิบหกนะครับเป็นวันศุกร์ที่สิบหกกันยายนนะครับ ที่ สวนเกษตรรีสอร์ทสวนเกษตรอินทรีย์รีสอร์ทนะครับทางเข้า วัดหนองหญ้าไซนะครับนะซึ่งมีรีสอร์ทที่สวยงามมีสระน้ำนะครับแล้วก็มีบริเวณการจัดงานเป็น outdoor ห้องประชุมก็มีนะครับนะฮะเป็นการจัดเลี้ยงสังสรรค์เพื่อแสดงความยินดี กันนะครับเราไม่ได้เน้นในเรื่องของ การแสดงมุทิตาจิตนะครับเป็นการไปทานอาหารสังสรรค์กันในวันนั้นนะครับวันศุกร์ที่สิบหกกันยายนนะครับ ทีนี้ครั้งแรก เป็นการจัดงานของกลุ่มอุดมนะครับพอมาภายหลังนะครับกลุ่มเสมาประสิทธิ์นะครับซึ่งก็มีผู้บริหารใหม่แล้วก็ข้าราชการครูใหม่ก็ยังไม่ได้มีมติว่าจะจัดให้กับคุณครูรัชนีคุณครูเวศเมื่อไหร่นะครับพอรู้ว่าทางกลุ่มอุดมศึกษาจะจัดนะครับก็เลยก็เลย มีมติร่วมกันนะครับว่าควรจะเอาครูทั้งสองท่านนั้นนะมา ร่วมงานนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทางทางกลุ่มเสมาประสิทธิ์ก็จะมาร่วมด้วยนะครับทาง เพื่อนผู้บริหารเก่าๆนะครับแล้วก็คุณครูเก่าๆที่เกษียณอายุราชการไปแล้วก็ มาร่วมงานนะครับก็กำลังประชาสัมพันธ์กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าพี่ๆข้าราชการบำนาญแล้วก็ แขกผู้มีเกียรตินะครับที่จะมาร่วมงานกับคุณครูทั้งแปดท่านนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับที่โรงเรียนของท่านที่สังกัดเดิมนะครับนะฮะอย่างเช่นที่โรงเรียนอนุบาลทับทันนะครับจะมาแสดงมุทิตาจิตมาแสดงความยินดีกับคุณครูเกศรคุณครูวรรณภานะครับก็ติดต่อที่ท่านรองสิรินทิพย์ภูลศรีนะครับหรือท่าน ผู้อำนวยการสมพงษ์เกตกรรมนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับนะ แล้วก็ชุมชนบ้านโคกหม้อนะครับจะมาแสดงความยินดีให้กับคุณครูยุพาพรนะครับก็ ติดต่อมาที่ผมนะครับบริสุทธิ์นวมวัฒน์ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับแล้วก็คุณครูคนหนึ่งเก่งเขตกิจนะครับก็คงจะทราบเบอร์โทรศัพท์กันดีนะครับนะก็ติดต่อ สำหรับค่าใช้จ่ายวันวันที่สิบหก กันยายนนะครับจะเป็นการจัดเลี้ยงมื้อค่ำตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ขายบัตรเป็นเป็นเป็นที่นั่งนะครับนะฮะ ที่นั่งละสี่ร้อยบาทนะครับก็ ตัวเลขอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้นะครับทางฝ่ายจัดการก็ได้ ประเมินแล้วนะครับทั้งค่าอาหารค่าดนตรีนะครับแล้วก็ค่า อื่นๆนะครับนะซึ่งฝ่ายจัดการได้ได้ประเมินแล้วนะครับก็ เป็นตัวเลขที่ที่นั่งละสี่ร้อยบาทนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ก็ติดต่อได้นะครับถ้าท่านใดจะมาแสดงความยินดีตรงนี้ก็ขอเชิญติดต่อตามที่ผมบอกไปนะครับนะโรงเรียนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นของ หนองหญ้าปล้องคอดยางนะครับหรือ ของวังเตยนะครับของหนองไผ่นะครับของ โรงเรียนต่างๆทั้งหมดที่ผมกล่าวไว้เนี่ยนะครับก็ขอให้ติดต่อโรงเรียนเก่าท่านนะครับเพื่อจะได้ รับบัตรนะครับแล้วก็จะได้รู้จำนวนที่นั่งนะครับเพื่อจะได้เตรียมสถานที่ เตรียมในเรื่องของอาหารนะครับอย่างเพียงพอจะได้ไม่ขาดตกบกพร่องในในส่วนตรงนี้ที่จะรองรับพี่ๆกันที่จะมาแสดงความยินดีกับคุณครูที่เกษียณเนี่ยนะครับนะฮะ ค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็ไม่ได้เหลือกำไรอะไรไว้นะครับ กับการที่เราเคยจัดไปข้างนอกกันเก็บคนละ สองพัน คนละ พันแปด พันเก้า นะครับเพื่อไปสนุกสนานกันข้างนอกแต่ปีนี้เราเราก็จะมาสนุกสนานกันภายในอำเภอทับทันของเราสังสรรค์กันภายในไม่ต้องเดินให้ทางให้ไกลไม่ต้อง เสียเวลาเวลานะครับนะแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ได้สังสรรค์กันเต็มที่นะครับก็บัตรราคาสี่ร้อยบาทนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของ สมาคมนะครับสมาคมก็จะจัด เป็นภาพรวมนะครับภาพรวมทั้งอำเภอทับทันทั้งในส่วนของมัธยมและก็ส่วนของประถม ทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับโดยจัดที่ โรงเรียนทับทันอนุสรณ์นะครับที่ห้องประชุมภูบดินทร์นะครับซึ่งกำหนดแล้วนะครับก็คือเป็นวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับต่อเนื่องจากวันที่สิบหกวันศุกร์นะครับนะฮะก็ ทางสมาคมก็ตกลงมีมติว่าเปลี่ยนจากอนุบาลทับทันเป็นทับทันอนุสรณ์บ้างนะครับสำหรับ ในวันนั้นนะครับก็จะมีพิธีมุทิตาจิตอย่างเต็มรูปแบบนะครับในเรื่องของการ มีพิธีสงฆ์นะครับแล้วก็มีแขกผู้มีเกียรติที่จะมาร่วมงานนะครับก็ มี ที่เป็นประธานนะครับก็ทางท่านสุภพงษาจันทลังนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตหนึ่งนะครับท่านสสเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์สสเขตหนึ่งนะครับของอุทัยธานีของเราท่านนายอำเภอทับทันนะครับท่าน หมวดเอกโกวิท อุบลรัตน์นะครับท่านก็จะมาร่วมงานแสดงมุทิตาจิตด้วยนะครับในฐานะผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ท่านนายกสมาคมนะครับท่านสมพงษ์เกตกรรมนะครับก็ได้นำผู้บริหารแล้วก็ข้าราชการครูที่ อยู่ในโรงเรียนที่มีครู เกษียณอายุราชการนะครับไปร่วมงานในวันนั้นนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับว่างเว้นนะครับหรือจะมาร่วมงานก็ยินดีนะครับงานนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะเราก็จะไปแสดงมุทิตาจิต อย่างเต็มรูปแบบอย่างที่เราเคยทำมาแล้วก็พอเสร็จพิธีเราก็จะรับประทานอาหารกลางวันร่วมกันนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นของสมาคมนะครับนะฮะ ครับก็ประชาสัมพันธ์มาให้พี่ๆข้าราชการบำนาญ นะครับทั้งอำเภอทับทันของเราเลยนะครับที่มีความรักความผูกพันกับคุณครู ทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับก็จะได้ไปร่วมงานในส่วนของภายในแต่โรงเรียนตามกำหนดการที่ผมแจ้งไปแล้วแล้วก็อาจจะมาในส่วนของกลุ่มอุดมศึกษากลุ่มเสมาประสิทธิ์ที่จะจัดขึ้นในวันที่สิบหกนะครับแล้วก็ วันที่สิบเจ็ดที่สมาคมจัดที่โรงเรียนทับทันอนุสรณ์นะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ เรามีความรักความผูกพันความนับถือกันก็ในฐานะที่เป็นประชาสัมพันธ์ของสมาคมนะครับก็อยากจะแจ้งให้ท่านได้รับทราบกันนะครับอาจจะ รับทราบมาบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำให้ ทุกท่านได้มาร่วมงานกันนะครับก็แล้วแต่ท่านนะครับว่าท่านจะเป็นร่วมในส่วนไหนนะครับนะแต่ว่าที่ประชาสัมพันธ์ในวันนี้ก็คือในส่วนของวันที่สิบหกกับสิบเจ็ดนะครับ ที่กลุ่มจัดกับสมาคมจัดนั้นฝ่ายจัดการต้องการตัวเลขนะครับที่จะ รองรับแขกผู้มีเกียรตินะครับพี่ๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆผู้บริหารเพื่อนครูในอำเภอทับทันที่จะมาร่วมงานนะครับในฐานะเป็นครูอำเภอเดียวกันแล้วก็เคยอยู่ในอำเภอทับทันเดียวกันเคยสอนร่วมกันเคยทำงานร่วมกันนะครับ จะได้ต้อนรับอย่าง เต็มที่นะครับแล้วก็จะได้ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ก็ขอให้ท่านติดต่อกับ คุณครูผู้บริหารในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนนะครับเพื่อแต่ละโรงเรียนจะได้รวบรวม จำนวนคนที่แจ้งความประสงค์นะครับ ให้ทางกลุ่มทางสมาคมได้รับทราบนะครับก็ขอให้แจ้งภายในวันที่เก้านี้นะครับวันที่เก้าวันศุกร์ที่เก้าที่จะถึงนี้นะครับก็ตามโรงเรียนต่างๆนะครับนะหรือติดต่อมาที่ตัวผมได้นะครับ ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับหวังว่าวันที่สิบหกเราจะพบกันนะครับแล้วก็วันที่สิบเจ็ดนะครับ เราจะพบกันก็ขอประชาสัมพันธ์มาเพียงเท่านี้นะครับมีอะไรสอบถามก็ยินดีนะครับนะโทรศัพท์เพิ่มเติมได้นะครับที่ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 หนึ่ง สองนะครับผมยินดีตอบคำถามทุกท่านครับครับแล้วพบกันครับวันที่สิบหกและวันที่สิบเจ็ดครับขอบคุณครับ